นะครับก็อยู่ในช่องของ FILM TV นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกสกินฮีโร่บายตาเรืองแสงนะฮะ พร้อมกับต้องใส่กับ แอดออน ด้วยฮะ ไม่งั้นจะไม่เห็นมันเรืองแสงนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนกลางวันนะฮะ คือเราก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ อืม นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะลง ไม่ดิ เดี๋ยวให้ดูตอนกลางคืนก่อนนะฮะ เดี๋ยวลงไปใต้ดินให้ดู เห็นไหมฮะ มันก็จะเรืองแสงเป็นสีขาวมากกว่าตัวอื่นเลยอะ เดี๋ยวให้ดู เอ่อ ในถ้ำนะฮะ ไปนี่กัน ไม่งั้นเดินไม่สนัด ไม่งั้นเดินไม่ถนัดอะ ลุงกูอยู่ไหนวะ อ่ะ ตรง โอเค เราก็จะให้ดู เราก็จะให้ดูตรงนี้ นะครับผม คือคลิปนี้มันไม่มีอะไรมาก นะครับ นี่ เราก็จะเห็น สีขาวอะเรืองแสง ระยิบระยับเลยนะฮะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ระยิบระยับไป คือมันก็จะเห็นชัดกว่าสีอื่น คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ